ในกรณีถนนซอยที่กว้างไม่ถึง หก เมตรเนี่ยเราไม่สามารถสร้างอาคารประเภทไหนได้ครับอาจารย์
ก็คือที่ คือไม่ถึงสิบเมตรดีกว่า
เอาไม่ถึง สิบ เมตรได้
อ่าเพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้าความกว้างถนนตั้งแต่สิบเมตรขึ้นไปเนี่ยนะครับ ก็คือสร้างอาคารสูงและอาคารขนาดใหญ่พิเศษได้
อืม
นะครับ และก็มันก็ต้อง ยาวไปจนถึง ชนกันหรือว่าจรด กับถนนที่มีความกว้างไม่น้อยกว่าสิบเมตรด้วยนะครับ
อ๋อ
อ่านะครับตรงนี้จะสร้างอาคารสูงและอาคารขนาดใหญ่พิเศษได้
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้า กว้างนะครับเก้าเมตรเก้าสิบเก้าเนี่ยก็สร้างอาคารสูงและอาคารขนาดใหญ่พิเศษไม่ได้
ครับ
นะครับ เพราะว่าลดปริมาณเนี่ยมันเยอะ ทีนี้ความกว้างถนนเนี่ยดูให้ดีนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ผิวจราจรย้ำนะครับ ไม่ใช่ผิวจราจร มันอาจจะมีทางเท้า
อืม
เช่นกว้าง ตรงนี้อาจจะเป็น เจ็ดเมตรอ่าทางนี้อีก
ครับ
อ่า ไม่น่าสิบทางนี้ไม่น่าสิบหรืออะไรก็แล้วแต่
ห้าสิบเมตรห้าสิบ อืม
นะครับ ทางเท้าเนี่ยเพราะฉะนั้น
ครับ
ความกว้างถนนสาธารณะเนี่ยก็คือ right of way หรือเขตทาง
ครับ
ในภาษา กฎหมายผังเมืองรวม
ครับ
นะครับ ตรงนี้ทำไม่ได้นะครับ
แล้วก็อาจารย์
ทีนี้อีกตัวหนึ่งก็คือว่าถ้า อาคารสูงอาคารขนาดใหญ่พิเศษอ่ะพูดง่ายๆก็คือ
ครับ
พื้นที่อาคารขนาดใหญ่พิเศษ เกินสามร้อยตารางเมตร
อืม
ถ้าเกินสามร้อยตารางเมตรเนี่ยถนนผิวจราจรเนี่ยต้องมีความกว้างตั้งแต่สิบแปดเมตรขึ้นไปนะครับ อ่าแล้วก็ต้องไปพบเจอกันกับถนนอีกเส้นหนึ่ง นะครับไม่ว่าด้านซ้ายหรือด้านขวาแหละ
ก็ต้อง ก็ต้อง
ที่มีความกว้างไม่น้อยกว่าสิบแปดเมตรด้วย
อืม
อ่าเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นหลักการง่ายๆก็คือว่าอาคารมันมีพื้นที่ใหญ่มากขึ้นแสดงว่าคนก็ต้องมากขึ้น
ครับ กดมากขึ้น
เมื่อคนมากขึ้นจราจร ไอ้เนี้ย
การสัญจร
การสัญจรหรือ traffic volume เนี่ยปริมาณจราจรเนี่ยมันก็ต้องมากขึ้น
ครับ
เมื่อปริมาณมันมากขึ้นก็ต้องมีถนน
ที่แบบ
ที่รองรับ อ่าก็ต้องกว้างมากขึ้น
อืม
อ่านี่คือหลักการและเหตุผล เพราะกฎหมายเนี่ยก็คือในเรื่องของผังเมืองด้วย เพื่อความสะดวกต่อจราจรด้วย อันนี้เป็นวัตถุประสงค์ของกฎหมาย นะครับโอเคครับ
โอเคครับขอบคุณครับ